สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอยู่กันแบบฝึกอีกแบบหนึ่งแต่ก็ยังเป็นแบบฝึกการเคลื่อนที่เหมือนเดิม การเคลื่อนที่ยิงการเปลี่ยนมือซ้ายมือขวาก็ส่วนใหญ่จะเป็น ฝึกแบบ basic ครับเพราะว่าถ้า basic เราแน่น การต่อยอดไปต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้น โดยคลิปนี้การเคลื่อนที่ก็จะเป็นแบบในรูปแบบกลวยสี่กลวยทำเป็นสี่เหลี่ยม คือถ้าดูคลิปก่อนๆเนี่ย การแบบฝึกก็คือจะเป็นแบบกลวยสามเหลี่ยมบ้างเดินวนรอบกลวยถอยหลังเดินหน้าหรืออีกอันนึงคลิปแรกๆเนาะ ก็ตั้งแต่อาจจะมีคลิปแรกๆตั้งแต่ที่ นราธิวาส กับที่มาฝึกที่นี่ด้วยนะครับก็คือแบบกลวยตั้งตรงแล้วก็เดินสลับฟันปลาเดินหน้าถอยหลัง คราวนี้เรามาอีกแบบนึงเป็นแบบสี่เหลี่ยม โดยที่เราจะยิงเป้าเพจเป็นเพจเหล็กนะครับอยู่ตรงนู้นไกลๆก็จากกลวยแนวหน้าสุดไปถึงเพจอยู่ระยะประมาณ ประมาณ7เมตร และจากตรงเป้าถึงกลวยแนวแถวสุดท้ายเนี่ยอยู่น่าจะประมาณ10 12 ถึง 13 เมตรประมาณนี้นะครับ โดยที่ แบบฝึกอันนี้คือเราจะเคลื่อนที่ยิง เราจะไม่แบบว่ามาถึงปุ๊บหยุดยิงแล้วเดินต่อไม่ครับอันนี้คือการเคลื่อนที่ยิงทั้งหมดจะไม่มีการยืนยิงเฉยๆ โดยที่การยิงเนี่ยเราจะเดินบน รอบนี้รอบกลวยจะมีทั้งเดินหน้าถอยหลัง ก็ แบบฝึกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องฝึกการโฮปืนระหว่างเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ฝึกสมาธิในการที่จะจับปืนให้นิ่งที่สุดในการที่จะยิงเป้าหมายโดยที่ เป้านั้นเนี่ยนะครับ เป้าแผ่นเหล็ก เป็นเพลทเหล็ก ขนาด A4 เท่านั้นนะครับ ไม่ใหญ่มาก ประมาณ A4 ก็กำลังโอเค ไม่ยากไปแต่ก็ไม่ง่ายไปเพราะการเคลื่อนที่มันจะมีการ ปืนสั่นด้วยอะไรด้วยเราก็ต้องโฮยได้อยู่ในขนาดในเป้าขนาด A4 เนี่ย ก็ลองเอาไปฝึกกันได้ครับ แล้วไม่ห่วงกันไม่อะไรกัน สนใจก็ลองเอาไปฝึกกันได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงส่วนถ้าใครฝึกแล้วเป็นยังไงหรือสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้ครับผม ฝึกได้ทั้ง ของจริง ปืนสั้นปืนยาวหรือแม้แต่ Bbgun ก็ฝึกได้เหมือนกันถ้าประหยัดหน่อยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเน้นความประหยัดนะครับก็คือใช้ Bbgun ฝึก ใช้ Airsoft นี่แหละ Bbgun เนี่ยในการฝึกเนี่ยมันก็จะประหยัดในเยอะเยอะมากเลยเพราะว่าการกริบปืนการเล็งการประทับเล็งทุกอย่างมันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันต่างกันแค่รีคอยเล็กน้อย ส่วนสำหรับใครที่มีลูกก้าวหรือลูกขนาดโตขึ้นไปเนี่ย ใช้ได้เหมือนกันการประทับการอะไรเหมือนกันทุกอย่างครับยังไงลองไป ฝึกกันดูครับลองมาแบ่งปันกัน หรือว่าใครมีแบบฝึกอะไรแบบไหนที่มัน น่าสนใจ ก็ลองมาแชร์กันได้ครับผมโอเค เราไปดูดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงไป โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ คลิปแบบฝึกแบบออกกำลังกายนะครับ ใครที่มีที่จำกัด หรือว่าอยู่ในสนามยิงปืนที่มีที่จำกัดก็สามารถเอาไป ฝึกได้ไปปรับใช้ได้ถ้าไม่ห่วงกันนะครับ แบบนี้ไม่ห่วงกันอยู่แล้ว คือ เพื่อการพัฒนามาแบ่งปันกันครับ มีอะไรก็มาแบ่งปันพัฒนากัน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน